นิยายเสียงเรื่องไปเป็นแม่ม่ายกับมิติที่ไม่ธรรมดา ตอนที่สามร้อยสามสิบแปดเหอจิวเหนียงไม่เลือกเขาก็ถูกแล้ว ตอนแรกยาก็ไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับพวกเจ้าหรอก นะถึงอย่างไรต่อไปเราก็คงไม่ได้ข้องเกี่ยวกันอีก ขอแค่พวกเจ้าไม่รนหาที่ตายทุกคนก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข แต่พวกเจ้าเอาแต่รนหาที่ตายไม่เลิกมาก่อกวนข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งยังถึงขั้นทำร้ายคนใกล้ตัวข้าความแค้นครั้งนี้ข้ารับไม่ได้แล้วจริงๆพูดจบนางก็สะบัดชายกระโปรงลุกขึ้นยืน และหันไปกล่าวกับพวกฟังต้า พาพวกเขาไปหน้าโรงหมอก่อนเดี๋ยวบ้าตามไปดูอาการคำสั่งนี้หมายความว่า ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนฟังต้ากับชิวเทียนไม่ค่อยยินดี ถึงอย่างไรจุดประสงค์ของพวกเขาก็คือปกป้องนายหญิง คนในโรงหมอได้รับบาดเจ็บไปแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปก็ไม่ต่างกัน ฮูหยินพวกเรา รีบไปเถอะพวกเจ้าอยู่ตรงนี้ก็ช่วยอะไรข้าไม่ได้ เหอจิวเหนียงขมวดคิ้วทำท่าไม่พอใจ ฟังต้ากับชิวเทียนจึงไม่กล้าชักช้าอีกหันสบตากันวูบหนึ่ง จากนั้นช่วยกันพาพวกหมองอไปที่หน้าโรงหมอ เด็กผู้ช่วยรู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่เฉยๆก็ไร้ประโยชน์จึงเข้าไปช่วย จากนั้นไม่นานด้านหลังโรงหมอก็เหลือแค่เหอจิวเหนียงกับกลุ่มคนชุดดำจะทำอะไรก็รีบทำข้ายังมีเรื่องต้องทำอีกเยอะ นางบริหารข้อนิ้วต่อหน้าเหล่าคนชุดดำเอ่ยด้วยน้ำเสียงเกียจคร้านทว่าทรงพลัง เห็นเหอจิวเหนียงเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวกลุ่มคนชุดดำนาก็ถอยร่นไปตามก้าวของนางโดยไม่รู้ตัว เป็นอะไรไปมาหาเรื่องข้าเองไม่ใช่หรือแค่นี้ก็กลัวแล้วอย่างนั้นหรือ เหอจิวเหนียงขี้เกียจพูดจาเยินเยอะกับแมลงน่ารำคาญพวกนี้ พูดจบนางก็พุ่งเป้าโจมตีไปที่คนเป็นหัวหน้าทันที หัวหน้าคนชุดดำมาจะถอยหลังหนีแต่ไม่ทันการ ทำได้เพียงตั้งรับการโจมตีของเหอจิวเหนียง ทว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้หญิงคนนี้เขากลับอ่อนแอราวกับเต้าหู้ อีกฝ่ายยังไม่ทันถึงตัวเขาก็รู้สึกปวดไปทั้งร่างแล้ว แขนขาพลันไร้เรี่ยวแรงจากนั้นก็ไม่มีโอกาสได้โจมตีกลับเลย คนอื่นเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปช่วยเหอจิวเหนียงมองแล้วยิ้มอ่อน เข้ามาให้หมดเลยก็ดีจะได้จัดการให้หมดทีเดียว ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับเหนือความคาดหมาย เหอจิวเหนียงคิดว่าพวกเขาเข้ามาช่วยหัวหน้าจัดการกับนาง ทว่าความจริงพวกเขากลับเข้ามาแบกหัวหน้าขึ้นหลังแล้วรีบเผ่นแน่ไปอย่างว่องไว เหอจิวเหนียง คนเหล่านี้วางทัพติกลองชูธงมาหาเรื่องนาง แต่สุดท้ายกลับปอดแหกเสียอย่างนั้น พวกเจ้าพังโรงหมอยับเยินเช่นนี้แล้วคิดจะหนีไปง่ายๆอย่างนั้นหรือ เหอจิวเหนียงตะโกนตามหลังเสียงดังก้องพวกเขาได้ยินแน่นอน แต่นางจะยังไม่รีบเอาเรื่องตอนนี้ก็แล้วกัน เพราะนางรู้ว่าคนเหล่านี้ไม่มีทางบุกมาหาเรื่องนางแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแน่นอน เช่นนั้นนางก็ตั้งตารอคอยเลย เหอจิวเหนียงเดินเข้าไปในโรงหมอก็พบว่า ข้าวของระเกระกะไปทั่วสมุนไพรต่างๆหล่นกระจัดกระจาย หมอหญิงรู้สึกโมโหมากสมุนไพรเหล่านี้ราคาไม่ใช่ถูกๆนะ ครั้งหน้าถ้าหากพวกนั้นมาอีกจะต้องเรียกค่าชดใช้ให้สาสม จะให้เสียเปล่าไปไม่ได้ ท่านหมอส่งอาการค่อนข้างหนักช่วยถอดเสื้อผ้าให้เขาก่อนข้าจะรักษาบาดแผล กล่าวจบนางก็ไปดูอาการของซ่งชือบาดแผลค่อนข้าง หนักไม่แพ้กันแต่เขายังหนุ่มร่างกายแข็งแรงกว่าบิดาของเขา ยังพออดทนได้ส่วนหมอท่านอื่นบาดเจ็บเล็กน้อย หลังจากถูกแก้เชือกที่มัดไว้ทุกคนก็รีบเข้ามาช่วยทันที เหอจิวเหนียงต้องรักษาให้หมอช่งส่วนหมอท่านอื่นไป ช่วยทำแผลให้ชงฉือ ช่วงนี้เรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในโรงหมอล้วนเกี่ยวกับข้า ต่อไปถ้าเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นอีกต้องรีบไปตามข้าทันที อย่าคิดเหมือนที่ท่านหมองคิดว่ามันเป็นการทรยศยา ถ้าไม่ไปตามข้าคนที่รับเคราะห์ก็เป็นพวกเจ้าอีกอย่าง พวกเจ้าก็ไม่มีทางแก้ปัญหานี้ได้เข้าใจหรือไม่ เหอจิวเหนียงทำแผลให้หมองพลางกำชับกับเด็กผู้ช่วยและหมอท่านอื่น ฮ่าฮ่า วันนี้ทุกคนได้รับความกระทบกระเทือนทั้งทางร่างกาย และจิตใจอย่างหนักเมื่อได้ยินคำพูดของเหอจิวเหนียงต่างก็พยักหน้าตกลงทันที ตอนแรกพวกเขาก็เสนอแล้วว่าควรไปตามเหอจิวเหนียง ถึงอย่างไรก่อนหน้านี้พวกเขาก็เห็นแล้วว่า เหอจิวเหนียงรับมือกับคนพวกนั้นได้สบายๆ แต่เฒ่าแก่กับนายน้อยกลับคิดว่าเหอจิวเหนียงเป็นหมอในโรงหมอยองเขา โรงหมอต้องมีหน้าที่ปกป้องหมอและคนงานทุกคนในโรงหมอ สุดท้ายจึงได้รู้ว่าไม่อาจปกป้องได้ระหว่างที่ใกล้ทำแผลเสร็จ ลู่ไปชวนก็มาพอดีเขาวิ่งมาอย่างกระหืดกระหอบ สีหน้าท่าทางร้อนใจทันทีที่เห็นเหอจิวเหนียงก็รีบคว้าร่างนางมาสำรวจอย่างละเอียดว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ เกิดอะไรขึ้นเหตุใดถึงไม่ส่งคนไปแจ้งข้าสักคำ เขากลับไปถึงจวนจึงได้รู้จากคนรับใช้ว่า เด็กผู้ช่วยในโรงหมอมาแจ้งฮูหยินว่าที่โรงหมอเกิดเรื่อง แล้วฮูหยินก็รีบไปทันที เมื่อถามต่อคนรับใช้ก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเขาจึงรีบขี่ม้ามาดูด้วยความร้อนใจ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกกลับไปข้าจะเล่าให้ฟัง เหอจิวเหนียงไม่อยากพูดเรื่องหลินอี้ผิงต่อหน้าคนมากมาย นางตบหลังมือลู่ไปชวนเบาๆก่อนจะไปจัดการงานของตัวเอง ลู่ไปชวนรีบมาก็เพราะเป็นห่วงเหอจิวเหนียง ตอนนี้เมื่อเห็นนางปลอดภัยดีและกำลังช่วยทำแผลให้คนอื่นอยู่ เขาจึงถอนหายใจด้วยความโล่งอก แม่ทัพใหญ่หันมองสำรวจสภาพโดยรอบ เห็นข้าวของในโรงหมอเสียหายไม่น้อยจึงลากเด็กผู้ช่วยมาคนหนึ่ง ให้จดบันทึกสิ่งของที่เสียหายทั้งหมดให้เยา สองสามีภรรยาคู่นี้มีความคิดเหมือนกัน โรงหมอถูกทำลายจนพังเช่นนี้จะปล่อยไปง่ายๆไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องให้คนพวกนั้นชดใช้ เด็กผู้ช่วยในโรงหมอตอบตกลงแต่ก็เอ่ยถามอย่างไม่แน่ใจ คนพวกนั้นหนีไปกันหมดแล้วพวกมันยังจะกลับมาอีกหรือขอรับ จะกลับมาที่โรงหมออีกหรือไม่ถ้าไม่รู้แต่ที่แน่ๆต้องถึงตอนนั้นพวกข้าจะจับตัวพวกมันกลับมาหาหมอเหอแน่ เอาไว้ให้พวกมันได้ชดใช้ให้โรงหมอยองพวกเจ้า อยู่กับเหอจิวเหนียงมาพักใหญ่ลู่ไปชวนก็ค่อยๆเข้าใจนิสัยของนางดูจากสถานการณ์ในตอนนี้ ข้อแรกข้าวของระเนระนาดเช่นนี้หากไม่ให้คนทำชดใช้ก็ไม่ใช่นิสัยของ เหอจิวเหนียงแล้ว อีกข้อที่คนเหล่านั้นเพ่นหนีไปก็หมายความว่า อีกฝ่ายสู้เหอจิวเหนียงไม่ได้ส่วนเหอจิวเหนียงที่ยอมปล่อยพวกนั้น ไปง่ายๆก็เพราะเป็นห่วงคนที่ได้รับบาดเจ็บเหล่านี้และคิดว่า ตราบใดที่คนเหล่านั้นยังมีความแค้นจะต้องหวนกลับมาอีกแน่นอน และเรื่องน่าบังเอิญที่ไม่มีใครรู้ก็คือเหอจิวเหนียงคิดเช่นนี้จริง ฮ่าฮ่า เด็กผู้ช่วยในโรงหมอพยักหน้ารับหากได้รับการชดเชย ก็เป็นเรื่องดีถึงอย่างไรสมุนไพรเหล่านี้เป็นของดีทั้งสิ้น ตอนที่รับซื้อมาราคาก็แพงแสนแพง หมอส่งอายุมากแล้วหลังจากทำแผลเสร็จก็ยังไม่ฟื้น เหอจิวเหนียงตรวจดูอาการแล้วไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต จึงไปขอบคุณซ่งฉือสองสามประโยค จากนั้นก็ออกไปกับลู่ไปชวนซ่งฉือคิดไม่ถึงว่า ความหวังดีของเขาจะกลายเป็นการทำให้เรื่องเลวร้ายตลอดทุกครั้ง ตอนนี้อยู่ต่อหน้าเหอจิวเหนียงเขาก็ไม่รู้เลยว่าควรพูดเช่นไร ตอนที่เหอจิวเหนียงพูดกับเขาเขาก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง เอาแต่ก้มหน้าครุ่นคิดจนกระทั่งเหอจิวเหนียงออกไปแล้วถึงจะได้สติกลับมา หมอเหอไปแล้วหรือ เขาถามเด็กผู้ช่วยด้วยท่าทางเหม่อลอยเด็กผู้ช่วยพยักหน้า นายน้อยแผลของท่านค่อนข้างสาหัส นอนพักก่อนเถอะขอรับอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้เลย ซึ่งฉือสายหน้าช้าๆเขาจะหลับลงได้อย่างไรกัน เรื่องที่เหอจิวเหนียงปฏิเสธความรักจากเขาก่อนหน้านี้ เขายังคิดไม่ตกว่าเป็นเพราะตนอ่อนแอกระทั่งเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ยิ่งทำให้เขาตระหนักได้ชัดเจนขึ้นว่าตัวเองอ่อนแอไร้ความสามารถจริงๆหมอเหอไม่เลือกเขาก็ถูกแล้ว ตอนที่สามร้อยสามสิบเก้าหมิงเอ๋อส่งคนมา สองสามีภรรยากลับไปถึงจวนก็เข้าไปพูดคุยเรื่องนี้กันในห้องตารา เหอจิวเหนียงปิดประตูห้องและเอ่ยขึ้นทันที เป็นคนของหลินอี้ผิงเรื่องคราวก่อนเขาไม่คิดจะปล่อยข้าไปจริงๆด้วย แถมวิธีการครั้งนี้ก็กดดันกว่าครั้งก่อน ไปฟังโรงหมอบีบบังคับให้หมอส่งส่งตัวข้าออกไป หลินอี้ผิง ได้ยินชื่อสามคำนี้ลู่ไปชวนก็ขมวดคิ้วแน่น หลังจากที่เหอจิวเหนียงเล่าเรื่องหลินอี้ผิงให้เขาฟังครั้งก่อน เขาก็เก็บเรื่องนี้มาคิดอยู่ตลอดเขาเคยถาม เรื่องหลินอี้ผิงกับเฉินอ๋องแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลใดที่เป็นประโยชน์เลย เขาถึงขั้นสงสัยว่าหลินอี้ผิงอาจจะรู้ตัวแล้วว่าเขากำลัง สืบเรื่องตัวเองอยู่จึงยิ่งทำตัวลึกลับกว่าเดิม เจ้าควรให้คนไปตามข้าให้ข้าได้เจอคนพวกนั้น ลู่ไปชวนมองภรรยาด้วยความไม่พอใจเล็กน้อย ถึงแม้เขาจะรู้ว่านางเก่งมากแต่ยามที่พบเจออันตราย เขาก็หวังว่าเขาจะสามารถคอยอยู่ข้างกายนางได้ เรื่องวันนี้ข้าตั้งใจไม่ให้ท่านรู้ ก็เพราะไม่อยากให้ท่านปรากฏตัวต่อหน้าคนพวกนั้น เหอจิวเหนียงอธิบายอย่างเรียบง่าย ที่พวกเขามาหาเรื่องที่โรงหมอไม่ได้บุกมาที่สวนสุยก็อาจเป็นเพราะพวก เขาไม่รู้ว่าข้ากับท่านมีความสัมพันธ์อะไรกัน การไม่ให้ท่านออกหน้าถึงจะทำให้พวกเขาเผยบางอย่างออกมาได้ง่าย ตอนนี้ลู่ไปชวนเป็นลูกน้องคนสนิทของเฉินอ๋อง เหอจิวเหนียงในฐานะภรรยาย่อมต้องช่วยสามี ถ้าให้หลินอี้ผิงรู้เรื่องนี้ในตอนนี้เขาต้องทำอะไรบางอย่างเป็นแน่ และยิ่งทำให้เรื่องราวในอนาคตซับซ้อนขึ้นกว่าเดิม ความคิดของเหอจิวเหนียงในตอนนี้ก็คือ ทำให้คนของหลินอี้ผิงไปบอกหลินอี้ผิงว่านางรู้แผนการร้ายของเขา ทำให้หลินอี้ผิงรู้สึกหวาดหวั่นจากนั้นก็ฮึดสู้อย่างหมาจนตรอก คนเรายามที่ตื่นตระหนกที่สุดก็จะเผยพิรุธของตัวเองออกมาง่ายๆ เมื่อถึงตอนนั้นลู่ไปชวนก็รายงานต่อเฉินอ๋อง ส่งคนไปซุ่มโจมตีก็จะรู้ตัวตนของหลินอี้ผิงได้แล้ว ลู่ไปชวนฟังนางอย่างยอมรับเรื่องบางเรื่อง ภรรยาก็คิดได้รอบคอบกว่าเขาจริง ฮ่าฮ่า วันนี้ยังทำตามเป้าหมายไม่ได้วันหน้าพวกมันต้องกลับมาอีกแน่ข้าจะส่งคนคอยปกป้องเจ้าอย่างลับๆเขายอมรับวิธีการของเหอจิวเหนียงเห็นด้วยว่าทางที ดีที่สุดตอนนี้คือตนยังไม่ควรออกหน้า แต่ข้างกายเหอจิวเหนียงจะไม่มีคนปกป้องไม่ได้ แม้รู้ว่าฝีมือนางไม่ธรรมดาแต่หากมีคนที่มีฝีมือดีอยู่ข้างกายสักสองสามคน ภรรยาของเขาก็ไม่ต้องลงมือเองในทุกๆครั้ง เหอจิวเหนียงโบกมือพลางกล่าว ตัวข้าไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าเป็นห่วงว่าพวกมันจะลงมือกับคนในครอบครัว เรามากกว่าพรุ่งนี้ตอนกลับบ้านให้ข้าพาคนที่มีฝีมือไปด้วย สักหน่อยได้หรือไม่เวลาเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยเหลือได้ทัน เรื่องนี้ข้าต้องทูลขอจากท่านอ๋องก่อนลูกน้องข้าล้วน เป็นคนของท่านอ๋องปกติถึงแม้จะขอให้พวกเขาช่วยได้ แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้นาน ก็ได้เช่นนั้นเรื่องนี้ท่านจัดการก็แล้วกัน เหอจิวเหนียงพยักหน้าตอบตกลงไม่ได้รบเร้าแต่อย่างใด หากเขียนจดหมายรายงานเฉินอ๋องตอนนี้อย่างน้อยก็ ต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า วันถึงจะได้รับคำตอบ ตอนนั้นพวกเขาคงกลับหมู่บ้านไปก่อนแล้ว แต่ไม่เป็นไรตอนนางอยู่บ้านนางย่อมดูแลทุกคนได้ ขอเพียงส่งคนไปก่อนที่นางจะกลับมาเมืองหลักก็พอ ลู่ไปชวนรีบเขียนจดหมายขอกำลังคนส่งไปให้เฉินอ๋องทันที เรื่องของหลินอี้ผิงไม่ใช่เรื่องเล็กตัวตนของเขาน่า สงสัยมากอำนาจใหญ่โตมีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นคู่ แข่งแย่งชิงอำนาจกับเฉินอ๋องหากครอบครัวลู่ต้องตกเป็นเหยื่อในเรื่องนี้ เฉินอ๋องก็มีหน้าที่รับผิดชอบด้วยเหตุนี้เขา จึงกล้าขอกลังคนจากเฉินอ๋อง แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากังวลปกติแล้วก็จะได้รับอนุญาตเหอจิวเหนียงกล่าว เช่นนั้นท่านไปทำธุระของท่านเถอะพรุ่งนี้จะกลับหมู่บ้านแล้วข้าขอตัวไปเก็บของเล็กๆน้อยๆก่อน อืม ลู่ไปชวนพยักหน้าในใจรู้สึกขมขื่นแต่ไม่ได้พูดอะไร ช่วงนี้เขางานยุ่งมากยังไม่มีเวลาว่าง แต่ก็รู้ว่าเรื่องกลับบ้านไม่สามารถล่าช้าไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ไม่ว่างานในมือจะมากมายเพียงใดเขาต้องหาเวลากลับ ไปเจอหน้าครอบครัวให้ได้ไม่อย่างนั้นหากปล่อยให้เวลาล่วง เลยไปเรื่อยๆอาจเกิดความเข้าใจผิดขึ้นได้ที่สำคัญ ไม่ได้เจอหน้าครอบครัวมาสี่ปีแล้วเขาคิดถึงทุกคนมากดังนั้น ช่วงนี้ดูเหมือนว่าเขาจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ รีบจัดการงานในมือให้เสร็จแล้วส่วนเรื่องที่ไม่รีบร้อน กลับมาค่อยจัดการก็ได้ เดี๋ยวเขียนจดหมายเสร็จก็ต้องกลับไปที่ศาลาว่าการอีก ที่สำคัญต้องไปกำชับพวกโหลชงให้จับตาดูสตรีที่ ชื่ออวีเฟิร์นให้ดีหวังว่าจะจับคนที่อยู่เบื้องหลังอวีเฟิร์นได้เร็วๆนี้ พูดถึงอวีเฟิร์นชายหนุ่มก็ชะงักไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดไปเองหรือไม่ เขารู้สึกว่าหลังจากที่อวีเฟิร์นปรากฏตัวภรรยาก็เย็นชากับเขาไปเล็กน้อย เขาหนักแน่นว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจ แต่ในใจก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีเขาถึงขั้นกังวลว่า เป็นเพราะเรื่องนี้หรือไม่ที่ทำให้ ภรรยายื้อเวลาไม่ยอมให้เขากลับมานอนในห้องนอนหลักด้วยกันออกไป ยาวสับสน ดังนั้นจึงอยากรีบจัดการตัวหายนะให้เร็ว ฮ่าฮ่า พยายามไม่ให้กระทบถึงความรู้สึกของภรรยา เหอจิวเหนียงออกมาจากห้องตำราสาวใช้ในจวนก็เข้า มาแจ้งว่ามีคนมาขอพบอยู่ด้านนอก ฮูหยินมีคนกลุ่มหนึ่งมาขอพบอยู่ด้านนอกเจ้ากะ ผู้นำกลุ่มเป็นพี่สาวรูปร่างหน้าตางดงามสองคนชื่อหลิงเยเว่กับหลิงเสวีย บอกว่ามีของมามอบให้ฮูหยินเจ้าค่ะ เหอจิวเหนียงได้ยินชื่อหลิงเยวกับหลิงเสวียก็รีบกล่าวทันที รีบไปเชิญพวกนางเข้ามาหลิงเยเว่กับหลิงเสวียรู้ว่าพรุ่งเรือจิ๋วเหนียงจะกลับหมู่บ้าน คงจะนำสิ่งของบางอย่างมาให้นางเอากลับไปด้วยกระมัง นางสนิทกับหลิงเยเว่และหลิงเสวียไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรพวกนั้น นางเดินตามหลังสาวใช้ออกไปรับพวกนางที่ประตูด้วยกัน หลิงเยเว่และหลิงเสวียยืนอยู่หน้าสุดด้านหลังมีหญิง สาวที่แต่งกายเหมือนสาวใช้อีกสี่คนสิ่งที่ทำให้เหอจิวเหนียง ไม่เข้าใจก็คือในมือของพวกนางไม่ได้ถือสิ่งของใดมาเลย แล้วนี่จะมอบอะไรให้นางกัน ท่านหมอเหอเจ้านายข้าได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงหมออวิหยวนวันนี้แล้ว ก็เลยตั้งใจให้ข้าน้อยหน้าคนมีฝีมือมามอบให้ท่านหมอเหอหน้า เหอจิวเหนียงยังไม่ทันได้พูดอะไรหลิงเยเว่ก็บอกถึงจุดประสงค์ที่มาเยือนทันที เหอจิวเหนียงจึงได้เข้าใจว่ายองที่พวกเขาบอกจะนำมามอบให้นั้นก็คือ สาวใช้สี่คนนี้นี่เอง หอเชียนฟานรู้ว่าเกิดเรื่องขึ้นที่โรงหมอนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สามารถส่งคนมาให้รวดเร็วเช่นนี้เป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายของเหอจิวเหนียงไม่น้อยต้องบอกเลยว่าหมิงเจอดีกับนางเกินไปมากจริง ฮ่าฮ่า บางครั้งนางก็รู้สึกแปลกๆอยากจะถามให้แน่ชัด แต่กลับไม่รู้ว่าแปลกตรงไหนและไม่รู้ว่าควรเอ่ยถามเช่นไร ท่านหมอเหอพวกนางทั้งสี่รู้ศิลปะอันทรงคุณค่าทั้งสี่ ชื่อหลิงนามหน้าทุกคนเมื่อมอบให้ท่านแล้วต่อไปท่านก็ เปลี่ยนชื่อหน้าหน้าว่าเยเว่ได้เลย นายท่านของข้าบอกแล้วว่า คนที่มอบให้ท่านก็นับว่าเป็นคนของท่านท่านสั่งงานได้ตามสบายเลย อ้อใช่พวกนางทั้งสี่ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กวรยุทธ์ไม่เลวเลย ไม่ว่าท่านหมอเหอจะเอาไว้ที่บ้านหรือติดตามข้างกายล้วนได้ทั้งสิ้นหลิงเยเว่และหลิงเสวียให้สาวใช้ทั้งสี่ยืนเรียงแถวหน้ากระดาน และแนะนำพวกนางให้รู้จักคร่าว ฮ่าฮ่า คนที่หมิงเจ๋อส่งมาย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วเหอจิวเหนียงจึงไม่ติดใจในฝีมือ นายท่านหมิงมีน้ำใจเกินไปแล้วจริงๆฝากขอบคุณเยาแทนข้าด้วยนะ ฮ่าฮ่า เหอจิวเหนียงจูงมือหลิงเยเว่และหลิงเสวียเดินเข้าไปด้านใน ส่วนคนอื่นก็เดินตามหลังกันมาหลิงเสวียกล่าว ท่านหมอเหอไม่ต้องเกรงใจถึงเพียงนี้ก็ได้ นายท่านข้าฝากบอกมาว่าถ้าท่านอยากขอบคุณจริง ฮ่าฮ่า ก็ให้ฮูหยินของพวกเราดื่มชานมสักสองแก้วก็พอแล้ว ตอนที่สามร้อยสี่สิบโอกาสดีมีคนใช้แทน เหอจิวเหนียงอดหัวเราะไม่ได้ก่อนจะกล่าว ไม่ใช่ว่าข้าขี้เหนียวหวงชานมนะแต่ชานมน่ะดื่มเยอะไปไม่ดี นอกจากว่าไม่เติมน้ำตาลแต่ถ้าไม่เติมน้ำตาลฮูหยินก็ไม่ชอบดื่มอีก ฉะนั้นดื่มวันละแก้วเพียงพอแล้วจริงๆเจียงรั่วหยาชอบของหวานมากทุกครั้งที่ดื่มชานมก็เติมน้ำตาลหวานกว่าปกติ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปต้องเสี่ยงต่อโรคภัยต่างๆอย่างไม่อาจเลี่ยงแน่ นางไม่รู้จะอธิบายเรื่องแคลอรี่ให้คนในยุคสมัยนี้ฟังอย่างไร ทำได้แค่บอกว่าดื่มมากเกินไปไม่ดีหลิงเยเว่กับหลิงเสวียพยักหน้าเข้าใจก่อนจะกล่าว สุขภาพของฮูหยินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพียงแต่นายท่าน เห็นฮูหยินชอบดื่มชานมมากจึงทำใจที่จะควบคุมยาก อันที่จริงที่สองสาวใช้พูดมาเป็นความลับเล็กน้อยหมิงเจ๋อไม่เพียงไม่ควบคุมปริมาณการดื่มชานมของเจียงรั่วหยาเท่านั้น เมื่อวันเจียงรั่วหยาดื่มชานมไปถึงห้าแก้ว ทั้งยังให้คนไปซื้อแก้วที่หกอีกด้วยแต่ไม่ว่าจะพูดเช่นไรเด็กในร้าน ก็ไม่ยอมขายบอกว่าเหอจิวเหนียงกำชับมาว่ามาเยอะไม่ได้นางจึงได้ถอดใจ เหอจิวเหนียงกล่าว ช่วงนี้แม่ครัวจวนข้าทำขนมอร่อยๆออกมาใหม่ พวกเจ้ามาได้จังหวะพอดีจะได้นำกลับ ไปให้ฮูหยินลองชิมข้าคิดว่าฮูหยินน่าจะชอบ อันที่จริงเป็นสูตรขนมในยุคปัจจุบันที่เหอจิวเหนียงคิดออกมา แล้วให้แม่ครัวฝีมือดีไปลองทำเพิ่งจะเริ่มทำช่วงไม่กี่วันมานี้ รสชาติยังไม่คงที่มากนัก เดิมทีเหอจิวเหนียงอยากรอให้นางกลับมาจากหมู่บ้านก่อน เมื่อถึงตอนนั้นพวกแม่ครัวก็คงปรับปรุงรสชาติออกมา ได้เหมาะสมแล้วแล้วค่อยนำไปให้ฮูหยินเจียง แต่ตอนนี้ไหนๆสองสาวใช้ก็มาแล้วถือเสียว่าให้ช่วยชิมก่อนแล้วกัน ถึงแม้ตอนนี้รสชาติจะยังไม่ค่อยดีแต่ในยุคสมัยนี้ก็นับ ว่าไม่เลวแล้วนำไปให้เจียงรั่วหย่าไม่ถือว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดหลิงเยวกับหลิงเสวียย่อมยินดีมากฮูหยินของพวกนาง ตอนนี้ตั้งตารอยคอยอยู่ตลอดว่าทางด้านท่านหมอเหอจะมีของอร่อย ฮ่าฮ่า อะไรออกมาอีกนับตั้งแต่ได้เจอกับเหอจิวเหนียง อาการของฮูหยินเจียงไม่เพียงจะดีขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น แต่ยังเจริญอาหารมากอีกด้วยพวกนางเห็นพัฒนาการทุกอย่าง และรู้สึกดีใจมากพวกนางจึงยิ่งเป็นมิตรสร้างความสนิทชิดเชื้อกับเหอจิวเหนียงมากขึ้น เหอจิวเหนียงให้สาวใช้ไปหยิบขนมมา ส่วนตัวเองก็ถือโอกาสนี้ทำความรู้จักกับหญิงสาวทั้งสี่ สตรีทั้งสี่สวมเสื้อผ้าเป็นสาวใช้ดูๆแล้วอายุน่าจะประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีรูปร่างหน้าตาดี ทั้งยังดูไม่แตกต่างจากแม่นางน้อยทั่วๆไปเลย แต่เมื่อมองอย่างละเอียดแล้วจะพบว่ามือของพวกนางไม่ได้อ่อนนุ่มเหมือนดารุณีน้อยทั่วไปร่างกายกำยำกว่าเล็กน้อย คงเป็นผลมาจากการฝึกวรยุทธ์มานานหลายปี เห็นหมอเหอมองคนที่ตนพามาอย่างพิจารณาหลิงเยเว่ก็เอ่ยขึ้น ตอนที่พวกเราฝึกปกติก็จะใช้อาวุธที่พกพา สะดวกสะดวกพวกนางทั้งสี่มีอาวุธลับพกติดตัวก็คือดาบอ่อนกับหลิงเยเว่กล่าวจบก็โบกมือให้สี่สาวทั้งสี่เคลื่อนไหว อย่างรวดเร็วนำอาวุธที่ซ่อนในตัวออกมาอย่างคล่องแคล่ว อาวุธกองพเนินวางอยู่ตรงหน้า พลันนั้นเหอจิวเหนียงจึงพบว่าร่างของพวกนางผอมบางลงหลายส่วน ที่แท้ขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเด็กสาวทั่วไปนั้นไม่ใช่เพราะการฝึกวรยุทธ์มานานหลายปี แต่เป็นเพราะพวกนางซ่อนอาวุธเอาไว้ติดตัวมากมายหลายชิ้นเอาเถอะ เหอจิวเหนียงยิ้มแห้งเล็กน้อยโชคดีที่เมื่อครู่นางไม่ได้ พูดอะไรน่าขันออกมาหาไม่คงได้เป็นการปล่อยไก่เป็นแน่ นางแซงทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นชื่นชมอาวุธของคนทั้งสี่ มีหลายประเภทนอกจากดาบอ่อนและแส้ที่หลิงเยเว่พูดถึงแล้วยังมีอาวุธลับอย่างเช่น พวกลูกดอกที่ทำออกมาใน รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบไม้ปลาตัวเล็ก ฮ่าฮ่า เป็นต้นนอกจากนี้ยังมีเข็มเงินอับยาพิษพลุส่งสัญญาณ ระเบิดควันผงบังตามีทุกอย่างที่ต้องการ ไม่เลวเลยล้วนเป็นยองดีพวกเจ้าต้องเก็บไว้ให้ดีล่ะ ของพวกนี้ข้าเองก็มีเยอะต่อไปจะแบ่งให้พวกเจ้าด้วย เหอจิวเหนียงชื่นชมจากใจและแสดงความใจกว้างอยู่กับนาง เรื่องอื่นนางไม่กล้ารับปาก แต่เรื่องยาพิษกับอาวุธ ลับนั้นสามารถใช้สุรุ่ยสุร่ายอย่างหายห่วงได้เลย โดยเฉพาะยาพิษนางยังคิดอยู่เลยว่าหาโอกาสแสดง ประสิทธิภาพของสิ่งที่ตัวเองทำออกมาเหล่านี้ไม่ได้เสียที จึงยังไม่เคยได้ใช้แต่เป็นเพราะนางสนใจ จึงศึกษาและทำสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอด ตอนนี้ถือเป็นโอกาสดีมีคนมาใช้แทนนางแล้ว ชั่วพริบตานางก็พึงพอใจกับสาวน้อยเหล่านี้มาก ส่วนเหล่าเด็กสาวก็คิดไม่ถึงว่าเจ้านายคนใหม่จะใจกว้างเช่นนี้ พวกนางมองหน้ากันและมุมปากก็ปกปิดความตื่นเต้นเอาไว้ไม่ได้อีก ตอนที่พวกนางรู้ว่าจะถูกส่งตัวมาอยู่ข้างกายเหอจิวเหนียง พวกนางก็แอบสืบมาแล้ว รู้ว่าเจ้านายคนใหม่ เป็นคนที่มีวิชาแพทย์ยอดเยี่ยมนิสัยดีในใจก็รู้สึกรอคอย ตอนนี้ได้เจอตัวจริงก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ถูกเลือกให้มาอยู่กับเจ้านายคนนี้ ขอบคุณเจ้าค่ะนายหญิง หญิงสาวทั้งสี่ทำความเคารพเหอจิวเหนียง ความรู้สึกห่างเหินเสมือนคนแปลกหน้าพลันมาลายหายไป ไม่นานสาวใช้ในจวนก็บรรจุขนมเสร็จและนำออกมาให้หลิงเยเว่และหลิงเสวียรับมาและมอบสัญญาทาสของสี่ สาวให้กับเหอจิวเหนียงบอกลาเหอจิวเหนียงและกลับไป เหอจิวเหนียงกล่าวกับคนที่เข้ามาใหม่ ในเมื่อเจ้านายของพวกเจ้าส่งพวกเจ้ามาอยู่กับข้า เช่นนั้นพวกเจ้าก็นับว่าเป็นคนของข้าแล้ว ชื่อของพวกเจ้าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เดิมมีชื่อใดก็ใช้ชื่อนั้น อีกอย่างข้าคิดว่าจะส่งพวกเจ้ากลับไปอยู่ที่บ้านยา คุ้มกันความปลอดภัยของครอบครัวข้ายามปกติก็ให้ พวกเจ้าแซงท่าเป็นสาวใช้ธรรมดาเช่นรับได้หรือไม่ เหอจิวเหนียงรู้ว่าตัวตนก่อนหน้านี้ของหญิงสาวเหล่านี้ลึกลับมาก มักจะได้รับผิดชอบแต่ภารกิจใหญ่ๆอาจจะดูถูก บ้านหลังเล็กๆในชนบทครอบครัวชาวนาของนางก็ได้ ดัง นั้นจึงต้องบอกพวกนางให้ชัดเจนก่อน หากมีสิ่งใดไม่พอใจก็ ให้บอกเสียตอนนี้จะได้ไม่เกิดเรื่องวุ่นวาย ทว่าดารุณีน้อยทั้งสี่กลับตอบตกลงด้วยความปลาบปลื้มปีติ น้อมรับคำสั่งนายหญิงเจ้าค่ะ พวกนางไม่ได้คิดเหมือนที่เหอจิวเหนียงคิดเลย คนที่ใช้ชีวิตอยู่กับดาบกับเลือดมาแทบทั้งชีวิตอย่างพวกนาง ปรารถนาในชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุขเป็นที่สุด ถึงแม้บางครั้งจะพบเจอกับอันตรายบ้างแต่ก็สบายกว่าภารกิจที่พวกนาง ทำมาก่อนหน้านี้มากเมื่อเห็นท่าทางของพวกนาง ในที่สุดเรือจิ๋วเหนียงก็วางใจพยักหน้าพลางกล่าว เช่นนั้นคืนนี้พวกเจ้าพักผ่อนกันให้เต็มที่ พรุ่งนี้เช้าพวกเราเดินทางกลับหมู่บ้านกันเหอจิวเหนียงกวักมือเรียนเยเว่เข้ามา พาสาวๆเหล่านี้ไปดูที่พักขาดเหลือสิ่งใดก็ไปซื้อมาเพิ่มซื้อมาหลายๆชุด หน่อยก็ดีพรุ่งนี้จะได้เอากลับหมู่บ้านด้วยที่นั่นน่าจะขาดสิ่งของจำเป็นหลายอย่าง สั่งการจบนางก็ล้วงเอาถุงเงินให้เยวูถุงเงินมีน้ำหนักไม่น้อย เพียงพอที่จะซื้อหาสิ่งของเครื่องใช้แน่นอน นางรู้ว่าหญิงสาวเหล่านี้ไม่ได้ขาดแคลนเงินแน่นอน แต่ในเมื่อมาอยู่กับนาง นางในฐานะเจ้านายก็ควรรับผิดชอบใน ส่วนนี้และต้องให้เงินเดือนทุกเดือนด้วย หญิงสาวเหล่านี้เป็นคนมีทักษะเฉพาะ หน้าที่ที่ทำอันตรายกว่าคนอื่นเงินเดือนย่อมสูงกว่าสาวใช้ธรรมดา เรื่องเหล่านี้นางคิดไว้ในใจแล้วแค่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเรื่องพูดคุยคล้ายๆกัน ไม่นานพวกนางก็สนิทสนมกัน เหอจิวเหนียงเห็นพวกนางเดินไปที่เรือนหลังแล้วแต่ก็ยังได้ สาวใช้ในจวนหลังนี้อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ย่อมมียินเสียงปรึกษากันว่าเดี๋ยวจะออกไปด้วยกัน พลันนั้นมุมปากนายหญิงของจวนก็ยกขึ้นเป็นรอยยิ้มอย่างห้ามไม่ได้ ปิดอย่างไรก็ไม่อยู่บรรยากาศในจวนเป็นเช่นนี้สิถึงจะดี มีสาวๆหน้าตางดงามมากมายอยู่ในจวนยิ้มแย้มให้กันทุกวัน นางก็พลอยอารมณ์ดีไปด้วย จบบท ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง